พี่จอยกวินแล้วกันครับ
เมื่อกี้เห็น
ครับ
VTR ความสำเร็จของค่ายเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ทีมการเดินทางของ GMMTV เป็นไงบ้างหลังปี
ก็ เรา ก็อย่างที่เห็นมันประสบความสำเร็จมากๆครับเราก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วก็ทำให้ ต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้นเหมือนตัวผมกับกวินเองก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปทำแฟนมิทติ้งต่างๆหลายประเทศหลายเมืองมากๆแล้วก็เห็นแฟนคลับต่างประเทศเขาพยายามร้องเพลงของเรา แล้วก็พยายามถามเราว่าที่ถ้าเราสมมุติว่าเขาได้มีโอกาสมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเขาได้ลองทานอาหารไทยซึ่งก็ทุกอย่างมันเกิดจากที่เขาได้ติดตามผลงานซีรีส์ของพวกเราจนทำให้เขา อยากที่จะเข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกเรามากขึ้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
พี่กวิน
ครับผมก็ จริงๆรู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสทำงานกับ GMM เพราะว่าตั้งแต่ ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานกับ GMM เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสแบบไปหลาย ๆ ที่แบบนี้ไหมอย่างล่าสุดก็เพิ่งไปทัวร์ยุโรปไป เอเชียก็ไปแล้วก็อเมริกาใต้แล้วก็อเมริกาด้วยครับก็ รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ไปหลายที่แล้วก็ พอเราไปที่ไหน พอเราไปที่นั่นน่ะเราก็เหมือนแบบเราพยายามจะศึกษา culture เขาพยายามจะแบบ ไปดูอาหารว่าแบบเขากินอะไรกันเขาแบบ เขามีการใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือพอเราไปถึงปุ๊บเหมือน อ่ะกลายเป็นว่าเขาพูดไทยได้บางคนอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนพูดไทยได้บางคนแบบอย่างที่จอร์จบอกร้องเพลงตามเรา บางคนแบบ เหมือนพยายามศึกษา culture เราเหมือนกันนะครับผมก็เลยรู้สึกแบบดีใจที่มันเหมือนเป็นการแบบเป็นการแลกเปลี่ยน culture ไปในตัวด้วยครับก็รู้สึกดีใจครับ
แปลว่าจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่แค่ทางแฟนๆเรียนรู้ไทยเราเองก็เรียนรู้วัฒนธรรม
ครับผมเราไปเราก็นั่นแหละครับผม สายกินอยู่แล้วก็พยายามจะศึกษาวัฒนธรรมอาหารแล้วกันนะครับหลักๆ
อ่า อ่ะ ฟังพี่ผมเองมาค่ะเป็นไงบ้างคะ
คุณเปรม อันนั้นเขาไปเยอะสุดแล้วคู่นั้นน่ะ
อะไรนะฮะ
เขาไปหลายประเทศเยอะสุดแล้วคู่นั้นน่ะ
อ๋อไม่พอๆกันนะครับผมเท่ากันเท่ากันก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมแล้วก็มูลนิธิไทยด้วยครับผมที่
ไม่ครับ ใช่ครับ
มอบรางวัล
การสาธารณะ
การทูตสาธารณะประจำปี
การทูตสาธารณะ
2568
568ครับ
ให้กับGMMTV ของเราด้วยนะครับผมก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติมาก
ใช่ ครับผม
ใช่ครับผม
อย่างที่พี่จอร์จกับพี่กวินพูดไปนะครับว่าแบบอย่างเราอ่ะมีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อยใช่ไหมครับแฟนคลับก็เขาจะแบบอย่างของผมเนี่ย
ครับ
เขาเรียนภาษาไทยเลยแล้วเขาเขียนจดหมายมาหาเราเป็นภาษาไทยลายมือไทยให้เราเลยคือผมซึ่งแบบตกใจมากคือผมการที่จะไปเรียนภาษาภาษาหนึ่งได้เนี่ยคือเขาต้องมีอะไรที่ชื่นชอบในตัวแบบในภาษานี้ที่เขาอยากเรียนนะครับแสดงว่าเขาอ่ะเราตัวแทนเราเองเนี่ยไปเผยแพร่แบบวัฒนธรรมไทยให้เขาได้แบบมากๆก็ดีใจที่แบบแฟนคลับเขาแบบ
อืม ใช่
ชอบภาษาไทยเรียนภาษาไทยทั้งอาหารทั้งการกินทุกๆอย่างฮะ
มีไหมมีไหม
เขามาพยายามมาคุยกับเรา
มี
เอาจริงนะคือบางทีอ่ะแฟนคลับอ่ะเขา in trend กว่าเราอีก เขาเล่นมุกจีบแบบมุกไทยอะฮะ ใช่ที่แบบ ยังแบบเป็นมุกสมัยนี้อยู่เลยอ่ะ
บางทีเรายังไม่เข้าใจเลยว่าเขาเล่นมุกอะไรใส่
ใช่
ผมว่าเราเก่ากว่าเขาแล้วล่ะ
มีแนะนำอาหารนะคะเป็นมีแนะนำอาหารให้
ใช่ฮะ ผมอย่างเดียวฮะ เด็กอุบลของผมส้มตำปากหม้อ แนะนำมันเลย อาหารไทยอร่อย
เพิ่งไปกินมาด้วยเคี้ยวตุ้ยๆก่อน
อ่ะ
เอาไปด้วย
น้องเล็ก
โอ้ยอายุน้อยสุด
หนูคิดไหมว่าบริษัทหนึ่งคือแบบโอ้โห30 ปีจะไปมาไกลได้ขนาดนี้
อึ้งนะครับตอนนี้ได้ยินเขาว่า30 ปี
ยังไม่ถึง30เลยเหรอ
ไม่ถึงสิ
ผมก็แบบว่าโอ้ตกใจแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรางวัลนี้
เนี่ยไหว้ไหมลูกเนี่ย
คนนั้นน่ะเสาหลักเลยนะคนนั้นน่ะ
30 ปีลูกกันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมอง
พีลูกมาเป็นไงความรู้สึกเรา
อ๋อรู้สึกดีใจมากครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แบบได้มาอยู่กับ
คิดไหมว่าเส้นทางของการเดินทางของGMMTVจะยาวนานขนาดนี้จากจุดเริ่มต้น
คิดไหมว่าเลยนะ
จากความสำเร็จในวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้สุดท้ายก็หลายคนก็เห็นว่าเอ้ย ทำหน้าที่
เราภูมิใจแค่ไหนที่แบบบ้านเราแบบ
ภูมิใจมาก
เราสองคนก็เห็นแบบว่าเราจะไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าแบบว่ามันเริ่มต้นจากอะไร แต่เราก็เข้ามาแบบว่าช่วงปลายๆแบบแล้วเราก็เริ่มทำงานมาแบบว่าของบริษัท เราก็เห็นแบบการพัฒนาของบริษัทเราแบบ มันก็แบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆบริษัทเราเองใช่
ที่เราสองคนก็จะช่วย
เราคุณจะสานต่อยังไง จอร์จกวินอ้าวเขาอยากจะให้อินเตอร์หน่อยภาษาอังกฤษแล้ว
ภาษาอังกฤษเลยครับ
ครับ
จอร์จพูดอังกฤษเก่งครับใช่ใช่
คนเป็นลูกครึ่งอเมริกันนะ
เอ้ยแต่ผมก็อยากให้คุณพูดบ้าง
อยากให้ผมพูดบ้างก็ To all the international fans, we as a artist from GMMTV, we would like to thank you all for the supports and your interest in our series as well as our culture. We are so very honored for the awards, and we are so glad that we get to represent our culture, and we do feel the same as whenever we get a chance to go to your countries, we like to try your food and know about your culture as well. So it's a big honor, and it's so nice that now that Thailand is on the map and people love and appreciate our culture more. And just want to say thank you, and we really appreciate your support from you guys. Thank you.
Thank you
ครับ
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 อ่า
สองคนนี้อายุเท่าไหร่
20
โอ้ยก็
มันไม่ได้เด็กขนาดนั้น
หลานดีกว่า
เอาพี่โอ้ยแรงมาก
เป็นพี่แล้วกัน
น้องเถอะ เรียกพี่ได้ไหม
บอกอายุ
เรียกบอกอายุอีก